FC ท่านนี้ชื่นชอบความเป็นแดงดำก็ลงเป็นแผ่นปิดฝาท้าย FORD แดงดำซึ่งจริงๆ สามารถเลือกสีได้หมดเลยนะคะ และอักษรปั๊มนูนเรนเจอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสีได้เช่นกันนะคะ แต่มีสีบรอนซ์นะคะคงจะเห็นมาแล้วว่ามีสีดำสีบรอนซ์นะคะ แต่สีนี้เป็นสีแดงนะคะวาเลนก็พ่นสีแดงนะคะ สั่งจากโรงงานของสำนัก Y นะคะ ให้กับ FC ลูกค้าวาเลนเลยวาเลนก็ลงล้อแม็กเป็นแวมไพร์ลบ 44 นะคะออฟเซ็ตลบ 44 เพราะว่าด้วยความที่ลูกค้านะคะ ชอบยาง oversize นะคะ ยางตัวนี้เป็น 33 คูณ 12.5 R 20 แน่นอนว่า ดอกยางก็มีความสวยมากๆเลย แล้วก็ได้เพิ่มเติมนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นปีกนกปรับองศาของ YONG แดงนะคะ
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah.
สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีแฟนเพจฟอร์ดซื้อแล้วรวย by วาเลนค่ะวาเลนอยู่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ และวันนี้อยู่กับรุ่น DBL XLT สีดำไปดูกันเลยแต่งหล่ออะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้านะ เดี๋ยววาเลนจะพาดูเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ตกแต่งนะคะ กระจังหน้าดำ FORD ดำตัดแดงให้กับ FC ท่านนี้เลยนะคะ รวมถึงการใส่สกู๊ปทรงฟิตรูปม้าที่ฝากระโปรงหน้าเท่ๆแบบนี้เป็นดำแดงนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ คันนี้นะคะ FC มีความชื่นชอบหลงไหลในสีแดงก็ลงเป็นม้าสีแดงเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ชุดแต่งนะคะที่วเลนนะคะ ได้จัดให้กับ FC นะคะ เป็นชุดแต่ง Wild ค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่าโดดเด่นมากๆเลย เพราะว่าชุดแต่ง Wild ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถที่จะสั่งทำสีนะคะได้นะคะ ในตัวของกันชนแบบนี้นะคะ มีสีบรอนซ์นะคะคงจะเห็นมาแล้วว่ามีสีดำสีบรอนซ์นะคะ แต่สีนี้เป็นสีแดงนะคะวาเลนก็พ่นสีแดงนะคะ สั่งจากโรงงานของสำนัก Y นะคะ ให้กับ FC ลูกค้าวาเลนเลย สามารถเลือกได้นะคะ ลายเส้นของ Y ก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของครอบไฟหน้าก็ทำให้ Daytime Running Light LED ของเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้นะ ชุด Y เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับในส่วนของคิ้วล้อด้านข้างเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นทรงเรียบแต่สังเกตเลยนะคะ ว่าคิ้วล้อเขาเนี่ยจะเป็นตีโป่งออกมาใหญ่นะ แล้วมีลายเส้นของแบรนด์โลโก้เขาก็คือคำว่า Y นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อดีของ FC ที่ชอบใส่ยาง oversize นะ ชอบยางขนาดใหญ่นะ พอใส่ชุดแต่ง Y ลงไปแล้วนะคะ จากล้อที่ล้นๆอาจจะดูล้นไม่เยอะแล้ว นี่ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ คันนี้พิเศษอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะสำหรับ FC ลูกค้าวาเลนท่านนี้นะคะวาเลนก็ลงล้อแม็กเป็นแวมไพร์ลบ44นะคะออฟเซ็ตลบ44เพราะว่าด้วยความที่ลูกค้านะคะชอบยาง oversize นะคะยางตัวนี้เป็น 33คูณ 12.5 R20 แน่นอนว่า ดอกยางก็มีความสวยมากๆเลย แล้วก็ได้เพิ่มเติมนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นปีกนกปรับองศาของ YONG แดงนะคะ การใส่ปีกนกปรับองศาวาเลนก็เคยพูดนะคะ ก่อนหน้านี้ในคลิปอื่นๆไปบ้างแล้วนะคะ ว่าข้อดีเนี่ยก็ช่วยรักษาสภาพยางรถยนต์รถไม่กินหน้ายางนะคะทำให้เรานะคะ ยืดอายุการใช้งานของยางเท่ๆของเราเป็นการรักษายางหล่อๆไว้ได้วิ่งนานๆด้วยล่ะค่ะอ่ะหล่อกันไปแล้วนะสำหรับล้อแม็กที่วาเลนบอกว่าเลือกลายได้นะคะ ถ้าเกิดว่า FC แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ อยากจะได้ลายไหนวาเลนจะมีส่งแบบไปให้เลือกกันแบบหลากหลายแบบเลยอ่ะไปดูนะคะ ด้านข้างในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็มีลายกราฟิกให้เลือกมากมายค่ะ คันนี้นะคะ FC ลูกค้าที่เราเตรียมจะไปส่งมอบนะคะ ก็ไม่ได้เลือกแบบว่าเป็นลาย กราฟิกอะไรนะคะ ขอเพียงแค่ให้มีคำว่า Ranger นะคะ ที่กระบะท้ายนิดนึงให้แอบเท่นะคะ ก็สีดำเนาะก็มีความดุดันอยู่แล้วฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำเบ้ากันรอยมือเปิดประตูสีดำนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบ ถ้าเกิดต้องไปส่งมอบก็จะล้างขัดเคลือบให้กับลูกค้าอย่างเรียบร้อย แผ่นปิดฝาท้ายนี่ทำให้ ด้านท้ายรถของ Next Gen Ranger รุ่นใหม่นะคะวาเลนมองเลยว่าโดดเด่นมาก และ FC ทางบ้านคิดเหมือนกันไหมคะ FC ท่านนี้ชื่นชอบความเป็นแดงดำก็ลงเป็นแผ่นปิดฝาท้าย FORD แดงดำซึ่งจริงๆ สามารถเลือกสีได้หมดเลยนะคะ และอักษรปั๊มนูน Ranger นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสีได้เช่นกันนะคะ แต่คันนี้นะคะลงเป็นสีแดงค่ะ ใครที่ชื่นชอบสีอะไรก็สั่งบอกวาเลนมาเพราะว่าแต่งให้ตามที่โปรโมชั่นที่ชอบเลยนะคะอ่ะครอบไฟท้ายก็สวยงามมากนะคะคันนี้มีในโปรโมชั่นเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่ ใครจะคิดบ้างคะว่า DBL XLT เกียร์ออโต้นะคะเกียร์อัตโนมัติของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะ แล้วบอกเลยว่ารถก็มีพร้อมส่งมอบนะคะ แล้วถ้าใครนะคะอยากได้ในงบประมาณแบบไหน ชุดแต่งของอะไรสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบไหน สามารถแจ้งกับวาเลนได้ FC ทุกท่านนะคะ ก็จะมีไลฟ์สไตล์ character ที่ชอบไม่เหมือนกัน เลือกแบบได้เลย จัดให้ตามงบประมาณที่ชื่นชอบเลยนะคะ เพราะว่าเลนยังยืนยันคอนเซปต์ค่ะว่าชุดแต่งนะคะ แต่ละสำนักนะคะ รวมถึงลายล้อ หรือการเติมของไม่ว่าจะเป็นโช้คนะคะ หรือว่าจะใส่ปีกนกต่างๆเนี่ยสามารถที่จะจัดได้ตามงบประมาณที่ FC มีแล้วที่ FC ชื่นชอบแบบไหนก็แคปรูปมาทัก inbox มาหรือพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย สายด่วนสายตรงนะคะ โทรเข้ามาค่ะ 094-946-9824 สำหรับวันนี้นะคะ รับลมร้อนไปก่อนเลยนะคะ กับลายดอกนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ใครที่บอกว่ามีเวลาเลื่อนดูคลิปของวเลนเยอะๆ กดถูกใจกดติดตามไว้นะ แล้วทักเข้ามาเพราะวเลนไม่ได้หยุดนะคะ ขายออนไลน์ทุกพื้นที่เลย แล้วก็บริการไฟแนนซ์ทุกจังหวัด แล้วก็ส่งมอบรถสวยๆ ถึงที่บ้าน จะได้มีรถเท่ๆ ไปขับจนคนเหลียวมองค่ะ อย่าแค่มองนะคะ มาจับจองกันด้วย แล้วก็วเลนยินดีจะให้คำปรึกษาและคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับวันนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปรีวิวรถฟอร์ดครั้งหน้านะคะวเลนขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ร่วมรับชมนะคะ บ๊ายบาย
Up as you climb. If you fail, you'll be fine. Get back up to the grind and never lose sight of your mission. Be driven. This life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be something somehow. Don't let yourself down. Down, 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 down.